อ้าว เข้าต่อเลยเด้อ สิบ้าขาวอย่างงามนี่ เอาไหม เข้าเร็วๆ
แม่ค่ะ แม่ค่ะ แม่สุค่ะ เอาใหม่
แล้วเป็นจังซี่อยู่บ่
บ่ค่ะ แล้วสิเป็นจังได๋ นุ่มนวล
แม่
โอ้ อีหยังคือแล่นมาตะไกลแท้ ลูกฮ้องไห้ ตะไกลแท้ ลูกฮ้องไห้แท้น้อ อีหยังน้อ
แม่
ถือหยังมาลุ้มพุ่มพัวมาแท้บาดนี่
เดี๋ยวเปล่า หมามันตัดล่ะ เจ๊ ฮัลโหลพ่อ ไปว่าได้หน่อยนักเรียนให้แน่ ได้ยินมา
เข้าไป
ให้จื่อให้จำเด้อแฟนอ้าย คันฟ้าสิปีน
ตอนนี้เบิดก่อน เบิดก่อน อ่ะ รวบท่อนนี้ครับ
ครับ
ท่อนนี้เด้อ
ให้จื่อให้
จื่อให้จำ อ๋อ
เขา อ้ายสิบ่ลืมเขา ให้จื่อให้จำเด้อแฟนอ้าย สิปีน
บ่ทันนั่นหวะ อ้าว
แม่ครับ เกิดมีงาม 15 ค่ำ อ้ายสิบ่ลืมเขา ให้จื่อให้จำเด้อแฟนอ้าย คันฟ้าสิปีนก็สิ อ๋อ ท่อนมันส่งหนึ่งแล้วกัน